สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงทิวเขาคลองวังต้นนะคะ โครงการสองนะคะแปลงที่ดินตรงนี้นะคะ มีทั้งหมดห้าแปลงนะคะแต่ละแปลงก็จะมีพื้นที่ไม่เท่ากันนะคะ แปลงที่เราเห็นนี่คือแปลงตัวอย่างนะคะ คือสองไร่สองงานนะคะ แปลงขยับไปก็จะเป็นแปลงสองไร่นะคะ ด้านโน้น แปลงพื้นที่พื้นที่เราจะยาวไปถึงตรงโน้นนะคะ สุดเสาไฟนะคะ ก็คือไฟฟ้าประปาเนี่ยคือพร้อมเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะถมให้ลูกค้าอย่างนี้นะคะ อ่า มันก็จะมีแปลง ที่เป็นหนึ่งไร่สามงานนะคะ แล้วก็แปลงหนึ่งไร่หนึ่งไร่หนึ่งงานนะคะสองไร่นะคะแล้วก็จะขยับแต่ละแปลงก็จะมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ จะมีโครงการ ขุดบ่อให้นะคะ แล้วก็ถมที่ให้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ล้อมรั้วคาร์บอยให้หมดนะคะ ก็ลูกค้านะคะที่ จะเข้ามาที่ดูที่ดินนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ถนนเข้าออกนะคะของโครงการนะคะ จะเข้าออกได้สองทางนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ การล้อมรั้วนะคะ ก็จะล้อมรั้วให้แบบเป็นแบบนี้เลยนะคะอ่าที่เห็นตรงไกลๆโน้นนะคะ ก็จะเป็นเส้น ไปรังสิตนครนายกนะคะ ที่ดินของเราอยู่เส้น ฝั่งฝั่งที่จะไปนครนายกนะคะ เข้ามาจาก ตรงกิโลเมตรที่หกสิบสี่นะคะ พอเข้ามา เลี้ยวซ้ายเข้ามาโครงการชลพฤกษ์นะคะ รีสอร์ทชลพฤกษ์แล้วนะคะอ่าก็จะตรงมาที่โครงการเราประมาณหนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโลก็จะถึงโครงการอ่าตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือถนนสาธารณะนะคะ ตรงข้างหน้าก็จะเป็น ถนนลาดยางนะคะ ฝั่งโน้นนะคะฝั่งขวามือนะคะ จะไปนครนายกนะคะ ส่วนทางนี้นะคะซ้ายมือนะคะ ก็คือจะไปเส้นบ้านนานะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นบรรยากาศวิวเขานะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ แบบนี้นะคะ ถนนลาดยางให้เรียบร้อยนะคะ พื้น พื้นดินนะคะ ที่เราถมให้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีคลองข้างหน้านะคะ ตรงเล็กๆทางเข้าแปลงก็ประมาณสามเมตรนะคะแปลงทางเข้าที่ดินนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือทางเข้าที่ดินนะคะ ลูกค้านะคะที่สนใจเข้ามาดูแปลงที่ดินนะคะ ก็สามารถนัด เข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรติดต่อเข้ามาหานุชได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า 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 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ